สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แหลมกลัดนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีหลายจุดมากนะคะ แต่วันนี้เราจะมาดูทะเลตอนเช้าๆ ช่วงสายๆ ไม่เช้ามาก เป็นช่วงสายๆ เนาะ แล้วทีนี้ ตื่นยัง ก็จะไปหาหอยกันค่ะ
ที่ตรงนั้น
อ่าเดี๋ยวเราตามกันไปดูเลยนะจ๊ะ อ้าวนี่มันลิงทะเลนี่หว่า ที่เขาตามหากันนี่ไป
ถ้าจะไปอ่ะ
อีหาหอยเหรอ
เดินไปป่ะลูก
ไปหาหอย
ไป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 เดินเดินเดินไหนๆก็มา
เงียบสงบเลยเฟิร์นเว้ย
ไม่เอา
ลุงพามา หนีหนีหนี แล้วหนูรอกาแฟนานไหมเนี่ยบัสเลย
ไม่นานครับ
น้ำลงนะ ไปหาหอยกัน อืมปูเสฉวน
เยอะแยะจริงๆ
ฮ่าฮ่า
ใช่แล้ว
หอยมีหลากหลายนะคะ หลายแบบเลย แต่ไม่รู้ว่าแบบไหนกินได้บ้างไม่ได้บ้างเดี๋ยว เราไปดูดีกว่าเนาะว่าคนพื้นที่เขาหาหอยแบบไหนที่กินได้ค่ะ เอาน้องไปเลี้ยงที่บ้านได้ไหม
เดินไปก็เจอตลอดเหยียบเหยียบนี่ก็เจอแล้วเนี่ย
เออจริงนี่ไง
นี่ไง ต้องแบบยอมนั่งลมกับน้ำกับแบบเขาอ่ะเนี่ยปูได้ชวน
เขาเก็บไปขายเหรอพี่แดง
หงายหงายให้หน่อยดิ
เธอถ่ายรูปฉันกับพี่ชายฉันหน่อยเฟ้เธอ
ถ่ายอะไร เดี๋ยว
ถ่ายรูปฉันกับพี่ชาย
ใจเย็น
โอเค
หนึ่งสองแหมต้องจิกปลายเท้าด้วย
ไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวให้พี่พึ่งหนักให้พี่พึ่งนี่อีกตัวนึงอุ้ยปูเสฉวนอะไรนี่เยอะเลยว่ะ มีหอยนางรมไหม
คนมาเยอะเหมือนกันนะคะ มาหาหอยกันช่วงสายๆ เขามากันตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ แต่เราเพิ่งจะมา เราเจอคุณป้าแล้วนะคะ อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราจะตามไปเนาะว่าคุณป้าหาหอยอะไรกัน
เดี๋ยว
อืมผมเป็นคนนค
นี่
เนี่ยหนูต้องเอาไอ้นี่ครู
ผมเป็นคนนครนะ
มาบ้านญาติเหรอ
ใช่ครับนครสวรรค์อื
ม
เอาอีขูดเนี่ยมันจะลอยนะ
ขูด อ๋อ
ต้อง
นี่ก็เรียกหอยอะไรครับ
หอยขาวจ้ะ
หอยขาว
เอาบ้านเราเรียกหอยตลับ
หอยขาวนี่เป็นเป็นเป็นหอยตระกูลเดียวกับหอยนี่ไหมครับ หอยตลับไหมครับ
ใช่เลย
ใช่อืม
เดี๋ยวเราเปลือกมันหนาเราต้องไปผ่ามัน
โอ้มันหนา นี่นะครับเราดูนะครับ หอยตลับนะครับอ๋อนี่ประมาณสองโล
นี่ เปลือกมันหนา เนี่ยขูดเอาอย่างเงี้ย
หาหาหาในกี่โมงครับคุณนาครับ
ก็มาตั้งเก้าโมง
เก้าโมงเช้า
พี่ตาเอาไปไว้ที่รถแล้ว
อืม
เมื่อสมัยก่อนน่ะ ตอนที่ที่ป่าเล็กๆตัว ตัวป่ายังสิบประขวบอะตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะ
ลองคุณบ้างนะ อืมเราหาเราต้องต้องดูดูที่
ไม่ต้องก็ขูดไปเลยเออเคิร์ดนะเออน่ะเห็นไหมล่ะ
คูดเลย เจอเลย โอ้โห
เออ เออเนี่ยหนูเอาถุงมาใส่ไหมล่ะ
อ๋อ อ๋อครับผม
มาเชิญเล่น มาเดินเล่น
เดินเล่นครับ ผมอยาก
เนี่ยเออ
ลองดูว่ามันจะจริงไหมเขาพูดไหมว่า
ทิ้งค่าเนี่ยเนี่ยเห็นปะล่ะ
ขูดแล้วมันจะเจอ แล้วเราจะเรารู้ยังไงว่าไหนกินอันไหนใช้ได้ไม่ได้ครับ
เนี่ย เออ เอากันนี่ไงมันก็
ก็ฝามัน
หนักหนัก
ใช้ได้เนี่ยมันอุบปากอะค่ะ
ปิดนี่
ๆโอปากใช้ได้อ๋อ
ถ้ามันตายก็คือ
ไม่ได้
มันอ้าอาไง
อ๋อนี่ใช้ได้
เนี่ยตัวใหญ่อยู่ ไม่มีถุงมากันน่ะเนาะ
นี่นะครับ นี่นะครับหอยนะครับ
จะได้เอาเนื้อไปลองกินดู
นะ นี่เห็นไหม
อ๋อ
นะครับ ผมวิธีการขูดง่ายมากใช้ตัวนี้ครับ
นั่นไงถุงที่น้าน่ะขูดไปเดี๋ยวแล้วก็เอาไปต้ม
เล็บแมว เล็บ
ไม่เป็นไร
ก็ได้
เล็บแมวนะครับ
เอาเนี่ยขูดแป๊บเดียวก็ได้เต็มถุงแล้ว แล้วจะรู้ได้ไงรสชาติมันเป็นยังไง
อ่า
อืม
มาแม่มาถุงมา เดี๋ยวลองเดี๋ยวเราจะปิ้งกินเดี๋ยวขอขอขออนุญาตคุณนาสัก
เออเอาถุงอ่ะถุงก็แก้วอ่ะเออ
ไม่ไม่แล้วเราต้องไปแช่น้ำเยอะไหม
เออเอาไปเลย ไม่ต้องแช่น้ำหรอก
อ่า เดี๋ยวเราลองดู
นี่ก็
เพื่อให้รู้
ย้ายไปก็ได้
อยู่อะ
นี่ดื้อนะเนี่ย
มันอยู่ทั่วเนี่ย
ดื้อ
ใช่ดื้อนะเนี่ย
อยู่ทั่วแล้วหนู
เออเราลองชิมครับเรา
แล้วไอ้ที่โผล่ๆมาเป็นแหลมๆอย่างเงี้ยมันคืออะไรอ่ะ
ฮะ
หอยหลอดเปล่า
ไม่ใช่เหรอ มันเป็น
มาแม่มาถุงมา
เนี่ย
เราเราปิ้งกินดูก็ได้แล้วก็แหม
ไอ้นี่ผัดกะเพราได้ล้างอะผัดกะเพราอ่ะ
ผัดกะเพรา อืมอืม
ผัดทั้งเปลือกนั่นแหละ
โอ้โห
แต่แต่ชาวบ้านอัน
เอาจริงจังมาก
เอาจริงจังมาบอกให้คุณ
นี้เขาจะเอา
แม่ขอ
น้าเขาหาไปเถอะ
เอ้ยโขดไปเลย
ขอขอแป๊บเดียวนึงนะ ผมขอเช่าสักครึ่งวัน
จ้า โขดไปเถอะ
ครึ่งวัน
สองคนเธอฉันไปดูทางโน้นนะ
ตลกว่ะ
ตรงเนี้ยแต่ตัวใหญ่หน่อย มันก็กินอร่อยนะแต่มันเสียตรงเปลือกมันหนาเนี่ย
อืมมามา
เนี่ยตัวใหญ่ๆอยู่เนี่ยหนูขูดไปเลย
นั่น
ตัวเอาได้อยู่ตรงเนี้ย
จริงจังมากเลยนะเรา
ถ้าเราไม่นั่นนะแต่แต่เล็บมันก็จะหมด
เดี๋ยวไปดูกันนะ ว่าจะได้เท่าไหร่
เออแป๊บเดียวก็เต็มถุง
ดื้อเนี่ยเราอะไหนไปเบิ่งไปดู
เนี่ยแป๊บเดียวก็เต็มถุงแล้วหนู
หนึ่งมื้อ
ย่ำอร่อย
เพราะ
อร่อยอร่อยสงัดเลย หอยเยอะสงัดเลย คนจังหวัดตราดจะพูดอย่างนี้เออสงัดเลยเออ
อ๋อสงาดเลย สงาดเลย
หอยเยอะสงัดเลย
หอยเยอะสงาดเลย
โอเค
ลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
นี่นะคะ หอยขาวหรือหอยตลับที่เราได้มาหนึ่งกะละมังเต็มๆเลยค่ะ เป็นไงคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะคะ